ณเวลานี้ก็คือ เอ่อเราตอบโจทย์อะไร วันนี้ต้องถามว่าการส่งผมลงตอบโจทย์อะไร
อืม
หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนี้มีงบประมาณค่อนข้างใหญ่
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วนายกอบจหลายท่านที่ผ่านมาเนี่ย ประชาชนเรียกร้องถามหางบประมาณเหล่านั้นไปอยู่ตรงไหน
อืม
ลงทำอะไรบ้าง อันที่หนึ่ง แล้วก็พอพวกเราเป็นสสทั้งสิบคนเขาประชาชนส่วนใหญ่ก็เรียกร้อง ให้ดูที่องค์กรเหล่านี้เงินทองที่พี่น้องประชาชนเสียภาษีมานะ เอาไปทำอะไรบ้าง
ครับ
อันที่สอง เมืองใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณขนาดนี้เนี่ย แล้ว การพัฒนา มันน่าจะรุดหน้าไปมากกว่านี้
อืม
ควรเอาใคร
อืม
เข้ามาเป็นคนนำในการพัฒนา
อืม
เพื่อให้ตอบสังคม ได้ว่ามันมัน มันมีความก้าวหน้าและมีความเจริญ
อันนี้อืม
สามว่า อุดรเป็นเมืองหลวงคนเสื้อแดง
อืม
เป็นฐานที่มั่น ซึ่งอดีตนายกทักษิณก็เคยพูดว่าจะไปสร้างบ้านอยู่ที่นั่น
อืม
นี่พูดต่อสาธารณะ อุดรเวลาโฟนดินเวลาท่านก็บอกว่าผมอยากมีบ้านสักหลังอยู่ที่อุดร
ครับ
ถ้ากลับมาก็จะมามีบ้านสักหลังมาอยู่กับพี่น้องชาวอุดรเพราะพี่น้องชาวอุดรเนี่ย ให้ความเคารพนับถือท่านนายกทักษิณมาก
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นด้วยว่าถ้าท่านไปอยู่เนี่ยท่านจะเป็นคนชี้แนะการพัฒนาเมืองอุดรของไม่ว่าจะเป็นอบจหรือเมืองของจังหวัดเมื่อเป็นเมืองหลวงคนเสื้อแดงแล้วเนี่ยกลุ่มก้อนเสื้อแดงเนี่ยมีแต่กลุ่มใหญ่
อืม
ๆแล้ว คนที่อยากเป็น นายกมันก็เยอะ แล้ว สังคมคนอุดรก็ มองหาไขว่คว้าหานายกอบจ
อืม
ใน จินตนาจินตนาการของตัวเอง ทีนี้ มันก็เลยมีหลายกลุ่มเสนอตัวเข้ามา เมื่อมีหลายกลุ่มเสนอตัวเข้ามาเนี่ย มันก็เกิดความเห็นที่ต่างกันจากพี่น้องประชาชนคนแสดง
ครับ
บอกคนนั้นเหมาะคนนี้เหมาะทีนี้การนำเสนอเข้ามามันก็เลยเกิดความ ไม่เป็นเอกภาพ เมื่อไม่เป็นเอกภาพเนี่ย ก็มองย้อนกลับไปหาคู่ต่อสู้ ซึ่งเขาเป็นนายกปัจจุบัน
อืม
แต่เดิมเป็น เดิมเป็น กลุ่มก้อนพวกเราลงชื่อลงสมัครในนามพรรคเพื่อพรรคพลังประชาชนเขาก่อนเนี่ย พวกเราก็ช่วยเขาแต่นาทีนี้พอแยกจากการ
อืม
แยกเขาไปตั้งภูมิใจไทยแล้วก็เราเป็นเพื่อไทยเนี่ย ความ สนิทสนมเหล่านั้นก็หมดไป
ก็หมดไป
ครับ
ก็กลายเป็นคู่ต่อสู้กัน
ก็การคู่ต่อสู้ เขาคู่ต่อสู้เขาน่ากลัว
อืม
เขาก็มีความพร้อมในทุกๆด้านแล้วก็เป็นนายกมาสี่ปีอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ถ้าปล่อยให้กลุ่มก้อนเสื้อแดง หรือกองเชียร์ของเพื่อไทยเนี่ย ที่กระจัดกระจายอยู่สู้กันเองเนี่ย
อืม อืม
โอกาสแพ้สูง
อืม